แล้วก็เอาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้มีโอกาสมาทำบุญเช่นนี้กันนะครับ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับวันนี้ก็ ดีอกดีใจหลายนะครับพี่น้องตำบลปลาปากของเรามาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งอกตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนนี่หมดละ หลวงตาเพิ่นสิมาโพดมาผายบ้านเราได้สัตว์โอ้พี่น้องมาสิมก็มาเนาะ เอาเชิญเชิญเชิญ ขอสมองคนเก่งได้เนี่ยบ้านวังสิมเรา เอา มาร่วมทำบุญกันนะครับพี่น้องบ้านเรามีโอกาสแล้วหายากนะครับ ตามปกติท่าน หลวงตาชื่นเพิ่นสิไปธุดงค์ทางอื่นนะครับไปทางไกลๆพูดเนาะเพิ่นก็ไปได้ถึงเพิ่นอายุเพิ่นสิหลายแต่ว่าเพิ่นก็ยังมีความแข็งแรง เพิ่นเป็นพระสายปฏิบัตินะครับพี่น้องบ้านเรา ดังนั้นเอาโอกาสแบบนี้ยากพี่น้องเอ้ย สิไปหาเพิ่นอยู่วัดกับมันไกลนี่แหล้วเนาะเพิ่นมาโพดมาผายทั้งที่แล้วก็ถือว่าเป็นบุญโอ้งามก็มาเนาะเขาเนาะบ่ได้เกี่ยวหญ้าแล้ววันนี้เนาะ งัวสิงดหญ้าแล้ววันนี้ มาเฮ็ดบุญซะก่อนพี่น้องก็ยังมีโอกาสมาเฮ็ดบุญซะก่อนนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเด้อมันยังบ่ติดนะครับมันยังไหลไปเรื่อยๆเอายกเต้าเศร้าเสียหัวให้เป็นส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บริจาคในวันนี้ ฝากทางหลวงตาเพิ่นไปเฮ็ดไปสร้าง ให้กับผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็สร้างศาลานะครับยามเจ็บป่วยได้พักผ่อนมันก็ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะครับดังนั้นเป็นบุญเป็นกุศลแล้วล่ะพี่น้องเรา โอ้คานยากนะวันนี้ เอา อันนั้นอบตแสวงกันชวนได้วรรณขามมาตั้งแต่เช้ามาทันนอนมาซั่น มาก่อนกันหมด เพิ่นยากว่าได้บุญก้อนใหญ่เนาะ เอาเชิญเชิญเชิญ พี่น้องบ้านใหม่กันได้การเนาะ มา ขักไปน้องบ้านเรา คนมาชวนเฮ็ดบุญ หย่อนลงขันเลยเป็นตั้งจิตอธิษฐานให้หลวงตาโอ้หลานน้อยก็มา เป็นสิริมงคลเอาขอให้หลานแน่นะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง จักเดือนแล้วนะ เดือนกว่า มา บุญหลายได้เนี่ยให้หลวงตาเพิ่นได้ เคาะหัวให้นะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ตอนนี้ทางคณะกรรมการก็กำลังรวบรวมปัจจัยอยู่นะครับรวบรวมปัจจัยอยู่ ได้ยอดเท่าไหร่นะครับมาปราบของเราน้อยมากกว่าใดบ่สำคัญนะพี่น้องเอ้ยขอให้เรามีโอกาสได้มาร่วมทำบุญนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสุดยอดแล้วนะครับ ครับเอาเชิญ เป็นทางเหตุนำการวัดครอบครัวได้ของท่านรองศิลาเพิ่น จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะเป็นอย่างการสำเร็จทุกผล ไปด้วยดีนะครับคนเราถ้ามีเจตนาที่ดีแล้วนะครับ คุณจุนก็ให้โชคให้มาเด้อ ปีใหม่แล้ว โอ้ ปีใหม่คือเก่าก็เลยคือเก่าเนาะ เราอยากคนมาใส่เงินน้ำเล้าเราว่า เราได้แต่งงานดีแล้วล่ะ คนมาแต่งงานนะคนที่มีความสุขแล้วล่ะ ยังเข้ามาต่อเรื่อยๆนะครับบางคนก็ว่ายังบอกคักใจก็ไปแวะที่คณะกรรมการของเราเด้อต่อยอดปัจจัย ก็สุดๆนะครับจะได้ยอดงามๆนะครับ ให้ หลวงตาได้ไปเห็นไปสร้างพี่น้องเอ้ยได้บุญได้กุศลเห็นแต่เขาจะเห็นผู้เดียวมันก็สิบ่พอ ก็อาศัยหลายๆคนรวบรวมกันซื้ออย่างมันก็จะพอเห็นอย่างมันก็จะได้พี่น้องเอ้ย ดังนั้น หลวงตาเพิ่นมีแนวความคิดถือว่า สุดยอดนะครับที่ว่า บ้านพาเมืองเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะครับ เราก็ โอ้อนุญาตปัจจัยของใครเอ่ยนะครับเดี๋ยวให้ผมไปลงชื่อให้นะครับเอาของใครก็ได้นะครับ เพราะว่าหลวงตาเพิ่นไม่รับเป็นปัจจัยนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังไม่จักมองเห็นเนาะก็เลยเอาให้ไปเขียนเป็นใบอนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็มาหย่อนลงในนี้นะครับแล้วก็ยอดปัจจัยต่างๆก็จะเข้าบัญชีธนาคารนะครับหลวงตาไปเบิ่งแต่ตัวเลขว่าได้เท่าใดแล้วพอซื้อได้ยังนะครับได้เท่าใดก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ยังพอมีเวลาเด้อยังพอมีเวลา บทแจ้งชื่อก็เขียนว่าผู้ไม่ประสงค์ออกนามก็ได้นะครับ ที่เพิ่นมาขอปัจจัยเมื่อกี้นะครับขอบคุณหลายหลายพี่น้องบ้านเรา มาร่วมกันเฮ็ดมาร่วมกันสร้าง มาร่วมกันทำ ผู้ใดยังบ่คักใจผู้อื่นไปตำบลโคกสูงก็ได้เด้อไปองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสูงนะครับ โอ้มาหน่อยได้ทั้งบุญได้ทั้งนมเนาะครับเนาะ เอาอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจ อิ่มทั้งตาตาก็ได้เห็นพี่น้องมาทำบุญก็มีความสุขแล้วพี่น้องของเราก็มีความสุขแล้ว โอ้ไปต่อยอดน้องเขาเนาะ <laughs> เชิญเชิญเชิญ เข้ามาเข้ามาเจ้าหน้าที่ กองคลังบ่เนี่ย คลังเงินหลายๆเอามาใส่บ่เนี่ยบาทบ่นะ โอ้รองปลัดบ่ เอาสุดยอดสุดยอด หลานได้เข้าหอแล้วบ่ ได้บุญด้วยมาลูกมา ยังพอมีเวลานะมาต่ออีกนะครับมาต่ออีกหรือว่ายังไม่มีใบอนุโมทนาบุญก็ ขอเรียนเชิญแวะที่โต๊ะกรรมการของเรานะครับแจ้งความจำนงมานะครับ เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย ก็หย่อนลงบาทเลยลูก โอเค ได้บุญโอ้แข็งแรงเนาะ
ยอดมาได้เท่าไหร่หลวงตาจะให้พร ยอดมาหลวงตาจะให้พร ยอดเท่าไหร่ ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคิดดีทำดีความน่าบุญกุศลอันนี้ก็เป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามคือความสุขทางกายสุขทางใจมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเจริญในหน้าที่การงานให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเหลือกินเหลือใช้เหลือไปใช้สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ยะตาวนิวาปุราปริปุเรนติสาคลัง พวงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปริตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุเรตุสังกัปปา ขอความดำริ พวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวัชันตุความจะไรทั้งปวงจงมาปลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุมโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ จงเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัตตาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด
สาธุ
นั่นแหละเนาะ
เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปยังครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนาะหลวงตาครับขออนุญาตเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพญาติธรรมถ่ายภาพหน่อยครับ
ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ต้องไป